สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พลายภูผาพังโบวี่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็พาพลายหนึ่งออกเดินนะคะ พาพลายหนึ่งออกเดิน จะพาพลายหนึ่งไปไว้ที่ป่านะคะ พาพลายหนึ่งไปไว้ที่ป่านะคะ จะย้ายหลักนะคะแม่ๆย้ายหลัก เดินแบบสง่าเลยนะคะ เดินมาแล้ว พี่ควานแหลมนะคะ พี่ควานแหลมเป็นคนขึ้นนะคะ เพราะว่าก็ให้ควานคนเดิมอยู่ด้านล่างนะคะ ให้ควานคนใหม่ขึ้น เพราะว่าต้องฝึกนะคะ ฝึกให้เขารู้ให้เขาคุ้นชินนะคะ เดินแบบสง่าเลยนะคะ งายาวงาสวยมาก หล่อไหมคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะผมมาเป็นสุดหล่ออีกเชือกบ้านท่าลาดนะคะ พ่อพายแสนรู้มากเลยนะคะ <laughs>
อย่าไปอยู่หมองแคบไม่ไปย่างออกไปทางหน้า ไปไปออกไป ย่างไปพุ่นย่างไปไป อยู่ ไปมองได้ก็ได้
โอเค นี่จะไปที่ป่านะคะ ไปหาอุงอิงกับภูผานะคะ อุงอิงกับภูผาอยู่ที่ป่าแล้วนะคะ อุงอิงกับภูผาอยู่ที่ป่าแล้ว เดินเร็วมากเลย นี่คือเขาเดินเร็วมากนะคะ เราเดินไม่ทันเลยนะคะ
แปลงแปลงว่า
นี่คือแวะบ้านควานแหลมนะคะ แวะดื่มน้ำ แวะดื่มน้ำนะคะ แวะดื่มน้ำบ้านควานนะคะ เขาดื่มน้ำเขาจะดื่มแบบ ใส่มือนะคะใส่มือตักเอา
เออกินยาก กินยากดี วันที่2ใช่ไหม
วันนี้วันที่3
นี่วันที่3ที่มาถึงนะคะออกเดินแบบสง่าเลยนะคะพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ
คืนที่2 วันที่3 วันที่ 3 ครับ ออกจากหลัก พาเดินรอบหมู่บ้านเข้าบ้านแล้วครับ ความสามัคคีของ
ย่างเห็นบ่บ่บาดจะรอบบ่
บ้านท่าลาดครับ
เดินเที่ยว
ครับนี่คือความสามัคคี
เอา ย่างเห็น
เอาความสามัคคีมาเลี้ยงช้างนะครับ
เออนั่นแหละ
3 วันนะครับ วันที่3เช้าวันที่
ต้องใส่ถังนะคะใส่ถังให้ดูด
3 เราออกจากหลักพาเดินรอบหมู่บ้านแล้วครับพายหนึ่ง
นะคะใส่ถังเอาค่ะเพราะว่าน้ำไหลไม่แรง
ดูครับดูความ
ไป
ช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือ
น้ำไหลไม่แรงต้องใส่ถัง
ผม อยากให้ พี่น้องชาวช้างเป็นอย่างนี้จังเลยครับ
จำเวลาเฮียนจำไว้
นี่คือบ้านนะคะ
จำไว้ บอกจำไว้
บ้านพ่อควาน
เพื่อน
เวลา
เงียบซ่อน
เฮียนซ่านจำไว้เด้อนายเด้อ จำไว้
จำ
ว่าขึ้นรถขึ้นล่างขึ้นตรงนี้ละ
ดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำแบบตักดื่ม
ย่ามเขาไป กินเลี้ยงงานไอ้เฮงานยัง
เนาะโอ้เป็นตาซิมน้ำเด้อไหม
เอา
ที่โบกูเถอะ
เราจะได้รู้นะคะ ว่าบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ
มาแล้ว
นี่คือแวะบ้านควานนะคะ ให้ดื่มน้ำนะคะ
เอาให้บ้างเลยพี่
วางแล้วกินเลย
พี่อยู่ด้วยมีของก็อยู่ด้วย
นี่ตัดอ้อยมาให้ด้วยนะคะ
กูอยู่ด้วยกูจะช่วยอะไรมึงได้มึงเดินไปอย่างนั้นน่ะ
มีของก็อยู่ด้วยเหรอมีควานเก่าก็อยู่ด้วย เลยไม่ค่อยกลัว
ไม่เป็นไรหรอกดูสายตาดูอะไร
ใช่ครับพี่ เอาพี่กราบยางพี่เลยยางพี่มาพี่
ทำความรู้จักทำความคุ้นชินนะคะ
เดินมาได้ก็เดินมาครับ
ยางมา
ให้ชินกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ
สามเสือดากยางพี่ยางมาพี่หมาพี่จะได้แนมดากมางามดอก
เพราะว่า เดินรอบบ้าน
งาชนพื้นชนดินเลย พออยู่ปุ๊บตั้งปุ๊บเนี่ยจะจด
เราต้อง
จะสึกไหมเนี่ย
ถอยออกไกลหน่อยนะคะ เพราะว่า
แข่งที่ไหน
เนี่ยค่ะ คือบ้านของพ่อควานแหลมนะคะ บ้านของพ่อควานแหลม แต่ว่าบ้านที่
มันเร็ว
จะไปอยู่ที่เป็นโรงนอนโรงช้างนี่จะเป็นบ้านแม่ควานจินนะคะ
เกิน
อยู่ที่บ้านสกอชัยนะคะอำเภอสตึกนะคะ
แอน
จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นี่ก็แวะบ้านนะคะ มีอ้อยให้ทานด้วยนะคะ
เราไม่ต้องรีบ สบายสบายเชื่อใจช้างอย่าไปวางใจคน
จากความ เริ่ มจากความกลัว
แล้วก็จะพาพลายหนึ่งนี้ย้ายหลักนะคะ ไปอยู่ที่ป่านะคะจะได้มีที่ร่มอยู่นะคะจะเป็นร่มไม้นะคะ
ดีกว่า อยู่ปุ๊บเนี่ยกลัวแล้วก็หนีเลยไม่อยากจะมาเลย
อยู่ใต้ร่มไม้
มาตรงนี้
มีเพื่อนด้วยนะคะ เป็นอุ๋งอิงแล้วก็พี่ภูผานะคะ
อยู่ปุ๊บเนี่ย
รออยู่ที่ป่าแล้วนะคะ
ปุ๊บหันปุ๊บไปเลยทีนี้จะกลับมาใหม่
ชมความหล่อของผมได้ครับนะคะ ผมหล่อหรือเปล่า นะคะ
คืออะไรอยู่ตรงนี้
หล่อสง่ามากนะคะ แค่งานนี่ก็
เขาเข้ามาดู
ยาวกว่ามือแล้วนะคะ พ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ
มันยากเลย ไม่งาข้างซ้ายถึงเลยนะขนาดข้างอ่อนอยู่นะอุ้ยงามันนิ่มเหมือนสปริงว่ะมันกดได้เนี่ย
ได้พี่งายาว
มัน ขึ้นลงได้ครึ่งคืบกันเนี่ย
ใช่งางายาวมันจะโยกอย่างนี้ได้นะพี่ มันจะโยกได้
นั่นไหมนั่นนะที่ว่ามันถือผมไปมาแล้วเจ็ดมาแล้วเจ็ดเจ็ดอะไร ตัดออกข้างนั้นประมาณสักคืบสองคืบเนี่ยข้างนู้นก็
โอ้โห ล้างงาล้างงา
แล้วดินก็ได้พี่ถูดินทรายเป็นดินทราย
ดินทรายถูได้เลยครับ
ถูได้เลย
แต่ว่า
มันแต่เศร้ามันแหลม
อุปสรรคของช้างก็คือ
มันแหลมมันแต่เศร้า
นะครับ
ไม่ชอบพอกินน้อง
บางทีก็
สร้าง งานนี่
โอ
น้ำทีเดียวมัน้ไม่นาแรก
เล่นน้ำแล้วทีนี้
โลดโผนต่างๆ
เราจะฝึกไปเรื่อยๆนะคะพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะให้เขาได้คุ้นชินเวลาออกการออกงานจะได้ไม่ตกใจนะคะ
สวยงามมากครับ
สุนัขแล้วก็เป็นเพื่อนต่างสายพันธุ์วัวควายอะไรประมาณนี้ค่ะน้อง
แต่ว่า ก็
พ่อพายเขาจะได้ไม่ตกใจนะคะ
แนวโน้มน่าจะมีการ ตัดแต่งนิดหน่อยนะครับเพื่อความหล่อ
ให้ พ่อพายได้คุ้นชิน
แล้วก็เพื่อให้โคนงาใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
กับอะไรหลายๆอย่าง
นะครับแล้วก็ ให้ช้างได้ มีชีวิตที่ สบายนะครับการ เดินเหินไปไหนมาไหน
สวัสดีครับผม FC แฟนคลับ ทีมงานพายภูผาครับผม เอาแล้ว สวัสดีครับทุกท่านนะครับผม
ทีมงานพลายภูผาช่องพลายภูผาคิงคอง คิงคอง
นี่คือแวะอาบน้ำแวะดื่มน้ำนะคะแล้วก็จะพาไปไว้ที่ป่านะคะ
สวัสดี FC ครับผม ช้างแห่นะครับผมทุกท่านนะครับผมช้างแห่งานนะครับผม
แม่รอติดตามนะคะว่าเขาจะไปอยู่ที่ป่าจะไปอยู่ยังไง
ครับผมนะครับ
นะคะอยู่แบบไหนนะคะ
ไอ้ยา
สวัสดีครับผม
แล้วนั่น
นี่ขัดงานะคะขัดงา
มึงไลฟ์ TikTok เหรอ
ไม่ไหล
ขัดงาให้ขาวๆ
เฟซบุ๊ก
ส่วนตัว
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
นี่ครับนี่พลายภูผาครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม
ขัดงาให้ขาวๆเลย
ช้างแห่งานนะครับผม
เขาก็น่ารักมากเลยครับ
กองกินกอง กินกองไม่ต้องไปดูไหนมากมายมันดู
สง่างามนะคะนี่คือไม่ผอมนะคะแม่
เข้ามาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
พ่อพายไม่ได้ผอมนะคะนี่คือหุ่นก็สมส่วนนะคะ
กัน ว่ามีแต่ละเม็ดบ่
สมส่วนกับตัว
เอาเสียงมาดึงมึงวัดมึงหูเลยใช่ เออเอามาวัดมึงเอา
เอาอย่าง
หากองฟางมามัดวัดมึงเอาวัดขางซ้ายเอาขางซ้าย
จะวัดงานะคะวัดงา
เอา
วัดงา
2 เมตร 4 ไหม ขางซ้าย2 เมตร 4
2 เมตร 20เมื่อวานก็แม่งแพ้ราบคาบแล้ว
เฮ้ยที่พี่บอกว่าเมตรเนาะ
ฮะ
ถึง
วัดงานะคะวัดงาว่าจะ
83 เซนเนาะ อะไร
ยาวแค่ไหนนะคะแม่
83เซนตัวนั้นครับ
เม็ดนึงนะ
พลายภูผา
ตัวนั้นเขาเล่นกันมือเขาเล่นกันเมตร
นี่เล่นน้ำเล่นน้ำ
ถึงเมตร83เซนเนาะ
ของไผ่
ของพี่จ๋าอยู่ที่ข้างซ้ายกี่เมตรนะครับ
นี่คือวัดงานะคะ
2 เมตร 3
ข้างขวา2 เมตรพอดีข้างซ้ายจะเท่าไหร่
โอ้เอาครับ
แต่รู้เรื่อง
เอาจับ
รู้เรื่องอ่ะ
2 เมตร 30คือว่าเลยจับเออ
รู้เรื่อง รู้เรื่อง
30
ดึงไป รู้เรื่อง
30
ดึงให้ตึงเลย
ดึง
บอกแล้วเห็นไหม2 เมตร 30 2 เมตร 30
2 เมตร 30
โอ้
แท้ครับผมแท้ครับผม
2 เมตร 30นะคะถือว่ายาวมากเลยนะคะ
ได้ไป ถูกหวยไหม หวยกันอีกคนเนี้ย220
ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อพายด้วยนะคะ
220
คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องพายภูผาพังโบวี่ของเรานะคะ
220 2200 คือ
พ่อพายก็จะมา
อยู่มาเนี่ยไปถึงให้โชคเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพี่ควานแรมนะคะ
เป็นเรื่องเลยนี้
แล้วก็
FC ครับผม
แม่ปุ้ยน้องบ่อบุญแล้วก็หญิงบุญมานะคะ
อ๋อมันได้ เก้าลุงอ่ะเพิ่นบ่ได้หัดให้กินน้ำ
ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อพายด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ หางก็สวยนะคะ
ก็มีพี่ควาน หอมหนึ่งมาด้วยครับผม
สร้อยครับเป็นคนสร้อย
สร้อยสวยสวยสร้อยครับผม
ซื้อจะได้
ซื้อหนึ่งหนึ่งซื้อเลยพี่ควาน
พลายหนึ่งนะคะพลายหนึ่ง
อยากปีบ้านแล้วพี่ควานอยากปีบ้านแล้ว ไม่เป็นไร
นี่คือพ่อพลายหนึ่งนะคะ
อยู่ได้อยู่ได้
ที่สวยมาอยู่นะครับก็ถามว่าห่วงบ้านมานะครับแต่
ทำงานให้เสร็จก่อน ไม่เคยห่างบ้าน
อยู่ได้เพราะว่า
ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ
เพื่อ นะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
แต่ก็คือวางว่า
ทำอะไร
Subscribe ช่องพายภูผาพังโบวี่ของเราไว้ด้วยนะคะ
อยากให้ช้างเจ็บไม่อยากให้ช้าง
คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ
อาละวาดไม่อยากให้ช้างอารมณ์เสียนะครับก็เลยต้อง
ส่งกำลังใจมาให้เยอะๆนะคะ จะได้
วันละทอง
มีกำลังใจทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดให้คุณพ่อคุณแม่ FC ได้รับชมนะคะ ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ทางช่องทางแฟนเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ